สวัสดีครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ สมเด็จคันธราชนะครับ คุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ วัดสารนาถ สองสี่เก้าเก้านะครับ ออกปีสองสี่เก้าเก้าเนื้อดำนะครับ นี่คุณแม่ชีบุญเรือนอธิษฐานจิตนะครับ เนื้อดำจะเป็นโซนเนื้อผงใบลานนะครับ ผสมกับเนื้อผงใบลาน สมเด็จคันธราชนะครับ หน้าตาพอสวยได้เนื้อพิเศษนะเนื้อดำ ก็แปดร้อยบาทนะครับไวๆเลยแปดร้อยบาท นี่ หลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับบล็อกตาหยีนะครับ จะมีอีกบล็อกหนึ่งก็คือเป็นบล็อก ที่เอารุ่นรุ่นแรกคือรุ่นนี้นะไปแกะบล็อกเป็นปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะอันนั้นจะไม่ทันตัว หลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ได้เหรียญที่ว่าหลวงพ่อเดิมมาเสกนะครับ ตามประวัติหลวงพ่อเดิมมาเสก นะ สวยๆเนี่ยเล่นกันหลายพันนะครับ หลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะ แล้ว หลวงพ่อเดิมมาเสกให้นะครับเหรียญนี้นะครับ สองสี่เก้าสามนะพื้นที่ ประสบการณ์ดีมากนะครับ เล่นหากันอยู่หายากนะนานๆเจอ สองสี่เก้าสามหลวงพ่อเดิมปลุกเสกหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะหลวงพ่อคูณวัดห้วยดุกนี่เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ เหรียญนวะนะครับ คุ้มเก้า ในหลวงปีสองสองนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะเจ็ดร้อยบาท อ้อเอ่อหลวงพ่อคูณ วัดห้วยดุกเนี่ยเอาพันห้านะครับเอาพันห้านะเอาไวๆเลย หนึ่งพันห้าร้อยบาท สายสิญจน์ไหมนะครับหลวงพ่อจวนนะวัดหนองซุ่มนะครับกระไหลทองเดิมๆนะประมาณปีหนึ่งแปดนะครับเหรียญปีหนึ่งแปดเอาห้าร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับพร้อมกล่องสวยๆ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะหน้าตาติดชัด ปีสองสองนะครับ วัดมุจลินนะปัตตานีนะประสบการณ์ดีมากนะ น่าใช้นะครับเหรียญหล่อเล็ก เอาสี่ร้อยบาทนะครับปีสองห้าสองห้าอ่ะปีสองห้าสองห้า รวงข้าวหลวงพ่อยิดนะครับสวยแชมป์เลยมีสองเหรียญนะครับเหรียญละเก้าร้อยบาท นี่เมื่อก่อนเล่นกันเกือบสองสองพันนะตอนนี้น่าเก็บมากราคาลงมาเยอะนะครับ หลวงพ่อยิดรวงข้าววัดหนองจอกเหรียญละเก้าร้อยมีสองเหรียญนะครับ ให้ดูสวยสวยทั้งคู่นะครับ ผิวออกม่วงลุ้งนะ เหรียญละเก้าร้อยบาทมีสองเหรียญ เหรียญเฮี้ยมอาจารย์นกนะครับเหรียญเฮี้ยมอาจารย์นก วัดเขาบางเหยนะครับปีสี่ศูนย์ เหรียญเฮี้ยมนะครับหลังเป็นมังกรนะครับ เอาแปดร้อยนะครับเหรียญเฮี้ยมอาจารย์นกแปดร้อย เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่นแรกนะครับสวยแชมป์เลยผิวไฟลุงๆนะครับ โอ้โหลุงหน้าลุงหลังนะ เอาเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทสวยๆนะ นานๆจะเจอนะเจอแล้วไม่ค่อยสวยนะครับเก้าร้อย พอปลอเล็กหลวงพ่อเกษมนะครับมีสองเหรียญเอาเหรียญละหกร้อยนะครับ พระผิวหิ้งนะไม่ได้ใช้ทั้งคู่นะครับ เหรียญละหกร้อยบาท ตอกโค้ดชัดๆนะพระสวยคมๆเหรียญละหกร้อยบาท ขุนแผนวัดจีนพิมพ์เล็กนะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะสี่ร้อยบาท วัดจีนพิมพ์เล็กของเก๊เยอะมาก ให้ดูเหรียญ หลวงพ่อคลิ้งนะครับเหรียญหลวงพ่อคลิ้ง รุ่นหนึ่งนะครับอายุเก้าสิบปีรุ่นหนึ่งนะครับสร้างเจดีย์ถวายพ่อท่านคลิ้งนะครับวัดถลุงทอง อันนี้พระครูนี่ก็หลวงพ่อคลิ้งนะครับ รู้สึกว่าจะมีอยู่สี่เหรียญนะอันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ อายุเก้าสิบอายุร้อยสองปีนะครับขอโทษนะอายุร้อยสองปีนะ อ่าเหรียญอายุร้อยสองปีทันตัวนะครับแล้วก็มีเหรียญกลม รูปไข่รูปไข่อีกหนึ่งเหรียญ อายุเก้าสิบสองปีนะครับพ่อท่านคลิ้ง นครศรีธรรมราชนะครับปีสองห้าสองศูนย์ เหรียญกลมพ่อท่านคลิ้ง ปีสามศูนย์ อายุร้อยสองปีนะครับปีปีสามศูนย์ สร้างเจดีย์ถวายเอาเป็นรุ่นเดียวกันสามเหรียญนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะ นี่เก้าสิบสองปีนะครับสี่เหรียญเนี่ยทันตัวทั้งทั้งสี่เหรียญเนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับหลวงพ่อพ่อท่านคลิ้งนะครับสี่เหรียญเลยให้สี่เหรียญเลยพันหนึ่ง หลวงพ่อคูณมีสี่เหรียญเหมือนกันนะครับ เหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณปีสามหก กระไหลทองสวยๆ ปีสามหก วัดสะจระเข้นะครับปีสามหกสวยๆ กระไหลทองกรรมการนะครับสี่เหรียญเนี่ยเอาเจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อคูณสี่เหรียญเนี่ยเจ็ดร้อยบาท แหนบสกรีนหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ สกรีนลงยานะหกร้อยบาทนะครับ ทันตัวนะแหนบหลวงพ่อเต๋คงทองหกร้อยบาท เนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีศูนย์หกนะครับเนื้อเงิน เนื้อเงินนะปีศูนย์หกกลมเล็ก นะสองพันบาทนะ กลมเล็กหลวงพ่อเงินดอนยายหอมสอง สองพันบาท เหรียญหลวงพ่อหินวัดศรีมงคลปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ องค์นี้สวยนะ องค์นี้สวย เออสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับเอาแปดร้อยบาทนะหลังต้องเป็นสายฝนแบบนี้นะ ของเก๊มีนะครับ เอาแปดร้อยนะหลวงพ่อหินศรีมงคลหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปลุกเสกนะครับ เก้าเหลี่ยมหลวงปู่แหวนนะครับตอกโค้ด หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะรุ่นนี้นะรักษาดินแดนไทยหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษม หลวงปู่แหวนนะครับ เอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท เหรียญ หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะครับหลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่นสองนะครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อยรุ่นสองเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท หลวงพ่อพลอยรุ่นหนึ่งนะหูขีดนิยมนะครับจังหวัดระยองเอาแปดร้อยเท่าทุนเลย นะครับเอาแปดร้อยบาทพระในเว็บเล่นกันพันสี่พันห้านะ นะประมูลในกลุ่มเนี่ยพันสี่พันห้านะเอาแค่แปดร้อยนะครับพระ ขายล้มมวยให้ลูกค้านะกว่านะ เหรียญกระดุมนะครับเนื้อเงินหลวงพ่อแพรเอาเจ็ดร้อยนะปีหนึ่งเก้า เม็ดกระดุมหลวงพ่อแพรเจ็ดร้อยบาทปีหนึ่งเก้า หันข้างหลวงปู่เทียมนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆองค์นี้ไม่มีกล่องนะ หันข้างหลวงปู่เทียมเนื้อทองแดงผิวไฟสวยๆ ปีหนึ่งเก้าเอาเก้าร้อยบาทนะครับสวยจริงนะซีลไว้ให้แล้วเรียบร้อยเก้าร้อยบาทประสบการณ์ดี ปกมีอยู่สี่องค์นะครับองค์แรกเนี่ย เป็นอาจารย์นองอายุเจ็ดสิบเก้าปกอาจารย์นอง อายุเจ็ดสิบเก้านะครับ องค์ที่สองเนี่ย อันนี้ไม่รู้ที่นะปกเก่าไม่รู้ที่ องค์ที่สามเนี่ยเป็นปกหลวงพ่อสาครนะครับ ปกหลวงพ่อสาคร องค์ที่สี่นะปกเก่าห่วงเชื่อมด้วย นะด้านหลังมีรอยปาดนะสี่องค์เนี่ยเอาพันหนึ่งนะครับปกสี่องค์เนี่ยพันหนึ่งนะ ใครชอบพระเล็กๆก็ บูชาได้เลยนะครับสี่องค์เนี่ยพันหนึ่ง ใครสนใจรายการไหนก็ ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ไอ ดี ไลน์ A C A L L V E T E นะครับ ค้นหาไลน์จากเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับ Facebook ธนวัฒน์ ศักดิ์พ่วงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ